ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปนะคะ โดยรวบรวมมาจากช่องแล้วก็การไลฟ์สดของช่องหนูตั้งแต่เปิดมานะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่รวบรวมมาให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะค่ะนี้น่าจะเป็นภาพวันตามหาน้องซึ่งน่าไม่แน่ใจเหมือนกันวันที่เท่าไหร่แต่ก็คือตอนนั้นก็เป็นแบบว่า ระหว่างหาน้องเนี่ยแหละค่ะยังไม่เจอน้องนะคะ ก็เป็นภาพคลิปนะคะ ซึ่งตั้งแต่เปิดช่องมาหรือว่ามาตามคดีช่วงแรกๆหนูก็พยายามค้นหาจากสื่อหลายๆสื่อไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook ทาง Google อะไรก็ตามที่สามารถที่จะหามาได้รวบรวมอะนะคะ มาตัดเป็นคลิปเพื่อจะเก็บไว้ลงไว้ใน YouTube เพื่อที่ตัวเองอ่ะจะได้ดูในว่าภายภาคหน้าเอ๊ะอยากรู้จังเลยใครเป็นฆาตกรจุดเริ่มต้นของการที่มาเปิดช่องดูนะเปิดช่องเนี่ยแหละค่ะ คือก็กะทำคลิปเอาไว้ดูเองด้วยนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาแบบติดตามก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกๆคน อันนี้น่าจะเป็นคลิปจากช่องน้าแหวงนี่แหละค่ะ ก็คืออาจจะไม่ได้เอามาหมดตลอดตลอดทั้งคลิปนะคะ คือหนูก็จะตัดเป็นบางช็อต ช็อตช็อตแล้วก็มาต่อต่อรวมๆกันนะคะ นี่น่าจะเป็นคลิปวันที่ สิบสอง พฤษภาคมยังไม่เจอน้องเหมือนกันนะคะ
ผมให้น้ำหนักกับการ ลักพาตัว มากกว่านะครับ
มาเด้อ เอามาลูกชมพู่ ชมพู่ เอามาหาแม่แล้วลูก ชมพู่ ชมพู่
โอเค ซึ่งอันนี้หนูก็ไปหามาจนเจออีกเหมือนกันค่ะ เป็นคลิปวันที่ สิบสาม นะคะ เป็น เอ่อ กู้ภัยนะคะ โดยการที่เขาเอาภาพบินโดรนนะคะ ก็อัดเสียงแม่เข้าไปตะกี้นี้ แล้วก็บินขึ้นไปนะคะ บวกกับ เอ่อ บินขึ้นไปบนภูอะค่ะ ปล่อยเสียงแม่น้องตะโกนหาน้อง ค้นหาน้องในวันที่ สิบสาม ซึ่งก็ยังไม่เจอน้องอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งหนูก็ไปหาขุดๆหามารวบรวมเอาไว้อยู่ในช่องนี่แหละค่ะ แล้วก็อาจจะมีแบบว่าเป็นคลิปบนเขาอาจจะมาตัดต่อรวมๆปนๆกันไปอะนะคะ
น้องชมพู่
นั่นแหละค่ะ
ขึ้น
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะ
ขึ้นไปบนภูเขานะครับ
เราไปเดิน ดูกันนะครับแถวป่า นะครับ น้องอายุสามขวบนะครับ ผม
มาไล่ดูค่ะ มาเรื่อยจนถึงวันที่ สิบสี่ เนาะ ที่บอกมีคนเจอรองเท้าบนภูเขานะคะ ก็จะเห็นจำเลย ซึ่งเนี่ยค่ะ หนูก็สังเกต คือจะสังเกตไอ้จุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆ ก็ ก็หนูก็ฟัง คือมันจะไปตะโกนแหกปากอยู่แถวๆตรงเต็นท์ ตะโกนแหกปากอะไรสักอย่าง ก็ได้ยินไกลๆแปลไม่ค่อยออกอะนะคะ ตอนนี้ก็คือมีคนแจ้งว่าเจอรองเท้าน้องแล้วนะคะ
ที่มันไอ้เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับทางหน้าหลวงอะไรให้ดักมันเลยครับผู้ร้ายน่าจะรู้ตัวไว้ตัวทัน ทั้งทั้งบ้านสูงด้วยนะครับแจ้งไปเลย
ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่
พี่ท่านคิดว่าจะรับส่งน้องน้องเป็นอะไรเสียชีวิตครับพี่ครับต้องมีคนลักพามาครับ ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นพี่มันมีมีมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งแต่เขาจะไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า